มีอะไรเหรอ อ๋อคือโทรศัพท์ฉันหายไม่สามารถชำระเงินได้ ขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมฉันจะหาคนมาช่วยจ่าย ถึงแม้จะยังไม่ได้เตรียมใจตอนนี้ มีแต่พวกเขาเท่านั้นที่ฉันจะพึ่งได้ ถ้าไหนต้องการยืมโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะฉันเอง ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ครับ เว่ยเว่ย เว่ยเว่ยใช่ไหม เมื่อคืนในสวะนั่นปล่อยให้มู่ซือเว่ยหนีไปได้ เว่ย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 ใช่ไหม ฉันว่าแล้วต้องติดต่อกลับมาที่บ้าน ทำไมลูกเปลี่ยนเบอร์โทรลูกเป็นไงบ้างพ่อกับแม่คิดถึงลูกมากนะ คิดถึงบ้าบอละไอ้ลูกทรพี ออกไปแล้วก็อย่าได้กลับมาอีก ลูกสาวคนดีอย่าไปฟังพ่อพูดไร้สาระที่จริงพ่อเป็นห่วงหนูมากตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน หนูอยู่โรงพยาบาลจังหวัดที่หนึ่งโทรศัพท์หนูหายไม่มีเงินจ่ายค่านอนโรงพยาบาล เฮ้ยว่าไงนะทำไมต้องนอนโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อย แม่คะ แม่ให้หนูยืมก่อนได้ไหมให้หนูเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลน่ะ เว่ยเว่ยใจเย็นก่อนรอตรงนั้นแม่จะไปหาลูกเดี๋ยวนี้ คุณจะทำอะไร มันตัดสินใจออกไปเองตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็สมควร เฮ้ย คุณเมีย คุณยังไม่ได้หยิบกระเป๋า ขอบคุณค่ะ ยินดีครับ ชาติที่แล้วของฉันเกิดความขัดแย้งอันดุเดือดระหว่างพ่อกับแม่ฉัน เนื่องจากการยุยงของหลินเวี่ย ฉันย้ายออกจากบ้านด้วยความโกรธพอมีอะไรเกิดขึ้นฉันไม่สามารถติดต่อกับพ่อแม่เลยฉันยังรู้สึกถึงใจพวกเขาอยู่เล็กน้อย อันที่จริงพ่อแม่ของฉันรักฉันเสมอมา แม่ฉันก็อดทนต่อความผิดพลาดของฉันมาโดยตลอด แม้พ่อของฉันจะแสดงออกไม่เก่ง เขาจะคอยให้กำลังใจฉันมากที่สุดเสมอ น่าเสียดายเมื่อฉันเข้าใจทั้งหมดนี้มันก็สายไปแล้ว พ่อกับแม่ของฉันเสียชีวิตหมดแล้ว ครั้งนี้ฉันจะต้องปกป้องพวกท่าน คุณผู้ชายครับ ผมได้ให้เธอยืมโทรศัพท์ตามที่คุณสั่งไว้แล้วนะครับ ส่งเบอร์โทรมาให้ฉันและจับตามองเธอต่อไป ที่อยู่ทางนั้นค่ะ แม่ เว่ยเว่ยลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่คะพี่ยอมติดต่อที่บ้านได้สักทีนะ พ่อและแม่และฉันก็เป็นห่วงพี่จะแย่แล้ว เธอเป็นห่วงจะแย่เลยเธอหวังดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แม่ดูพี่สิครับ เอาละเอาละ เว่ยเว่ยเจอหน้ากันก็อย่ารังแกวิเวียแล้วเหรอ แม่หนูไม่ได้รังแกแม่ไม่รู้หรอกว่าหล่อนทำเรื่องอะไรไว้บ้าง หลินเวียให้หนู แม่คะอย่าดุพี่เลยหนูทำให้พี่โกรธ เมื่อวานพี่ไม่ยอมให้หนูไปส่งหากยืนการที่จะพาเธอพี่กลับบ้านพี่คงไม่ต้องมาโรงพยาบาลแบบนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของหนูเอง แม่ พี่นั่งพักก่อนหนูจะไปจ่ายเงิน เวียเวีย จริงๆแล้วเวียเวียเป็นห่วงลูกมากนะ พอรู้ว่าลูกนอนโรงพยาบาลก็รีบขับรถพาแม่ส่งทันที หากน้องทำเรื่องอะไรไม่ถูกไม่ควรลูกในฐานะพี่สาวก็ให้อภัยได้ให้อภัยเถอะนะ หนูรู้แล้วค่ะแม่นั่งพักสักครู่นะ เป็นเพราะฝีมือหลินเวียที่ทำให้พ่อแม่เข้าใจผิดฉันอย่างมาก เพียงว่าต่อยฉันพูดอะไรออกไปตอนนี้ ท่านคงไม่เชื่อฉันแน่ เว่ยเว่ยไม่ต้องเป็นห่วงแม่ ขอแค่ลูกมีชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข เมื่อชาติก่อนหลังจากที่ฉันเข้าคุก ลินเวียสั่งให้ผู้คนในนั้นทุบตีฉันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากไตถูกทำลายรุนแรงและสูญเสียการทำงานของไตสองข้าง จำเป็นต้องปลูกถ่ายไต ตอนที่ฉันรู้ว่าคนที่บริจาคไตคือแม่ เนื่องจากไตถูกทำลายอย่างรุนแรงและสูญเสียการทำงานของไตทั้งสองข้างจำเป็นต้องปลูกถ่ายไต ตอนที่ฉันรู้ว่าคนที่บริจาคไตคือแม่ แม่ฉันได้เข้าสู่สภาวะวิกฤตและเสียชีวิตในไม่ช้า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะหลินเวีย มู่ซีเวยยังสารเลวโชคดีมากสถานที่ที่คนน้อยแบบนั้นยังมีคนช่วยมันรอดชีวิตมาได้ อีกคนตาบอดทำลายแผนการใหญ่ของฉันมันคือใคร ลู่ถิงเวีย ลู่ถิงเวีย เขาเป็นคนช่วยชีวิตมู่ซือเวย อีกทั้งพามาพักห้อง VIP ของโรงพยาบาล ทำไมรู้สึกคุ้นชื่อนี้มาก ฉันต้องไปตรวจสอบ หายไปไหน นายตามฉันมาทำไม ผมไม่ได้ตามคุณนี่ครับ ผมแค่เดินขึ้นชั้นบน โทรศัพท์ผม นายแอบถ่ายรูปพวกฉัน ฉันสงสัยนายมีเจตนาอาชญากรรม ฉันต้องแจ้งตำรวจ อย่าแจ้งตำรวจเด็ดขาดนะครับ ผมถูกสั่งการมาอีกที ใครสั่งมา ชื่อของเขาผมไม่แน่ใจ เขาให้เงินจำนวนหนึ่งแต่ผมบอกว่าไม่ต้องทำอะไร แค่คอยจับตาคุณระหว่างอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ถ่ายรูปไว้สัก2-3รูปก็พอแล้ว นายติดต่อเขายังไง นายมีเบอร์โทรศัพท์ของเขาใช่ไหม เบอร์โทรล่าสุดเป็นเบอร์ของเขานะครับ ทำไมถ่ายรูปฉันกับแม่ เป็นไปได้ไหม ว่าพวกเขาเป็นพวกเดียวกับคนกลุ่มเมื่อคืน มีอะไรพบเบาะแสใหม่เหรอ แกเป็นใครกันแน่ ทำไมส่งคนตามแอบถ่ายรูปฉัน เธอเองเหรอคนสวย แกเป็นใคร รายการไม่ทันไรลืมกันซะแล้วหรือเนี่ย ฉันเลยรู้สึกปวดใจจริงๆ เมื่อเช้าเราเพิ่งเจอหน้ากันเองนะ เป็นพวกเขา ว่าไงนึกออกแล้วใช่ไหม นาย ลูกน้องผู้ชายมั่นหน้าคนนั้น มันเป็นคำสั่งของเขาทั้งหมดเลยงั้นเลยเขาต้องการอะไรกันเนี่ย คุณรู้ไหมผู้ชายมั่นหน้าที่คุณพูดออกมาเขาเป็นใคร คุณเรียกเขาแบบนั้นดูเหมือนไม่ค่อยดีนะ เธอโทรมาเหรอ ใช่ครับ คนสวยที่ท่านเก็บมาเมื่อคืนค่อนข้างตื่นตัวไม่เป็นไร ก็จับได้แล้วว่าผมส่งคนไป แต่ว่าสถานะเธอท่านคงคิดไม่ถึงแน่ เธอคือคู่หมั้นของลู่ฉือหลานชายของท่าน อะไรนะ ผู้ชายมั่นหน้าเป็นลุงของลู่ฉือ ลู่ถิงเวีย อะไรบังเอิญขนาดนี้ เอาโทรศัพท์มาให้ฉัน ฉันลู่ถิงเวีย ฉันเป็นลุงเล็กของลู่ฉือ จากความสัมพันธ์ของเธอกับลู่ฉือ ฉันคือผู้อาวุโสของเธอ คุณให้รปภ.ตามฉันทำไม เข้าใจผิดเล็กน้อย ฉันคิดว่าเธอเป็นสายลับเชิงพาณิชย์อีกคนที่กำลังทำกับดักน้ำผึ้ง ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ความสงสัยในตัวฉันกระจ่างแล้วใช่ไหม คู่หมั้นของเสี่ยวฉือไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับเมื่อวานที่คุณช่วยฉันไว้ หากในภายภาคหน้ามีโอกาส ฉันจะตอบแทนคุณ ฉันกำลังจะยุติการมั่นหมายกับลู่ฉือแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่มีโอกาสได้เป็นผู้อาวุโสของฉันแล้วล่ะ คุณลุงเล็ก สวยซ้ำสวยชากจริงๆ ผู้ชายมั่นหน้าคนนั้น เป็นลุงเล็กของลู่ฉือได้ไงกัน ดูท่าทางคงแก่กว่าฉันไม่กี่ปี จะเรียกพี่เขยก็ยังได้ ไม่เป็นไรมู่ซือเวย รอให้ยุติการมั่นหมายเมื่อไหร่ เธอไม่ต้องไปเจอหน้าลุงเล็กที่เอาความเป็นผู้ใหญ่มาข่มคนอื่นอย่างเขาอีก เธอจะยุติการมั่นหมายกับหลานชายของท่านเหรอครับ ฉันได้ยินมาว่าเด็กผู้หญิงตระกูลมู่คนนี้ชอบเสี่ยวฉือมากเลยไม่ใช่เหรอทำไมจู่ๆต้องการยกเลิกการมั่น ผมเองได้ยินมาเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้หลงใหลในความรักมาก แต่ลู่ฉือปฏิบัติต่อเธอไม่ค่อยดีนะเขาลือในแวดวงว่าหลานชายท่านตกหลุมรักหลินเวี่ย เป็นบุตรสาวบุญธรรมของตระกูลมู่แล้วก็กำลังยุ่งอยู่กับการพยายามเอาใจความรักครั้งใหม่ของเขา หลินเวี่ยเหรอ ผู้หญิงที่ดูเหมือนดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆผมรู้สึกสงสัยคนประเภทนี้อะนะ เพราะไม่น่าจะหงุดหงิดเท่าคนตื่นตัวอย่างคนสวยคนนี้ อ๋อ นายก็ชอบแนวนั้นนะ เออ no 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 ผมชอบดอกไม้ราชาเผด็จการ ช่วยเขา ช่วยเสี่ยวสือ ไม่ใช่เรื่องตลก พี่สาวของฉันเป็นคนค่อนข้างเปิดกว้าง เข้าออกผับบาร์กับผู้ชายที่ไม่รู้จักเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเรื่องถูกวางยามันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่พูดเรื่องนี้ คุณบอกว่าผู้ชายที่พาเธอมาส่งเมื่อวานมีคนเรียกเขาว่าประธานลู่เหรอ พี่คะ กำลังสุมหัวนินทาอะไรกันอยู่นะ ดูท่าทางสนุกดีจัง ขอฉันคุยด้วยคนสิ พี่มาแล้วเหรอคะ ทำไมไม่คุย ฉันเก็บของเตรียมออกจากโรงพยาบาลทำไมต้องมาคุยต่อ ฉันมีธุระขอตัวก่อนนะคะ พี่อย่าเข้าใจผิด ฉันไม่คิดอะไร ฉันแค่มาช่วยพี่เก็บของ แล้วก็เจอพยาบาลเข้าก็เลยพูดคุยกันทั่วไปอ่ะ หลินเวี่ย เลิกเสแสร้งได้แล้ว เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าเธอคิดจะทำอะไร ฉันรู้ว่าเธออยากได้ลู่ฉือ ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะถอนมั่นกับเขา ต่อไปทุกอย่างของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน เธอหยุดวางแผนชั่วๆลับหลังฉันซะ พี่พูดอะไรอยู่ ฉันจะไปคิดอะไรกับพี่ลู่ฉือได้ไง เขาเป็นว่าที่พี่เขยของฉันนะ อีกอย่าง พี่คิดจะแต่งงานกับเขามาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าฉันมีน้องสาวน่ารัก ไร้เดียงสาที่สุดในโลก และคิดว่าฉันมีคนที่รักมากที่สุดในชีวิต ไม่คิดว่าทุกอย่างที่ฉันทุ่มเทให้พวกเขา ท้ายที่สุดฉันกลายเป็นตัวตลกที่พวกเขาสองคนกระทำ นั่นมันเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ฉันไม่มีความสนใจในตัวเขาแม้แต่นิดเดียว แล้วรอให้ฉันถอนมั่นเมื่อไหร่ เธอต้องย้ายออกจากหมู่บ้าน บ้านมู่ อย่าโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก อะไรนะ ให้ฉันย้ายออกจากบ้าน พี่กำลังล้อเล่นกับฉันอยู่ใช่ไหม ทำไมพูดแบบนี้ พี่พ่อและแม่เป็นญาติหนึ่งเดียวของฉัน ฉันจะ แล้วจะให้ฉันย้ายออกไปไหน มันก็เรื่องของเธอ เธอไปอยู่บ้านลู่ฉือก็ได้ เธอสองคนต่างฝ่ายชอบกันไม่ใช่หรือไง พี่เข้าใจผิดแล้วจริงๆ พี่ฉือเห็นฉันแค่น้องสาว คนที่ฉันกับพี่ฉือชอบมากที่สุดคือพี่ เราสองคนจะทรยศพี่ได้ยังไง เอาอีกแล้วทุกครั้งที่เจอปัญหาหลินเวี่ยจะทำตัวน่ารักเป็นพิเศษ ชาติที่แล้วฉันโง่ขนาดไหนกันนะ ถึงเห็นใบหน้าที่แท้จริงของหลินเวี่ยในตอนจบ เธอเริ่มมีเจตนาไม่ดีต่อฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่มีอารมณ์จะเล่นละครพี่น้องรักกันกับเธอ เธอลองเดาถ้าพ่อแม่รู้ว่าเธอต้องการให้ฉันรับผิด และติดคุกแทนเธอ พวกเขาจะเห็นเธอเป็นลูกอีกไหม นางสารเลวเสแสร้งทำตัวเป็นแม่พระได้ตลอดเวลา ทุย ที่ พ่อแม่ มีพ่อมีแม่ก็เลยต้องอยู่เหนือหัวฉันทุกเรื่องงั้นเหรอ ติ๊ดติ๊ด พยาบาลคนนั้นส่งรูปมาแล้ว ฉันส่งรูปหล่อๆผู้ชายที่ฉันพูดถึงแล้วอย่าลืมห้ามแชร์ออกไปละ มู่ซือเวยฉันจะทำลายทุกสิ่งของเธอไปทีละนิด เมื่อเธอสูญเสียการปกป้องจากพ่อแม่ฉันจะดูว่าเธอจะออกฤทธิ์อะไรได้อีก คฤหาสน์ตระกูลมู่ ถึงบ้านสักที ป้าหลิว ห้องเวยเวยเรียบร้อยแล้วหรือยัง เวยเวยพักผ่อนก่อนแม่จะขึ้นไปดูห้องของลูกว่าเก็บกวาดเรียบร้อยแค่ไหน ค่ะ บ้านหลังนี้ตอนนี้คงเป็นแบบนี้ วันนี้วันเกิดเวยเวย เวยเวยอยากได้อะไรพ่อจะให้ลูกได้ทุกอย่าง พ่อคะหนูอยากได้น้องสาว ให้น้องเล่นกับหนูทุกวัน ลูกสาวของฉันเป็นผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในโลก เธอจะประสบอุบัติเหตุ ชนแล้วหนีได้ยังไง มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆ เวยเวย อย่าไปนะพ่อสามารถดูแลลูกได้อย่างดีถ้าลูกอยู่ในประเทศนะ ขอโทษค่ะหนูไม่อยากอยู่ในสถานที่เศร้าๆนี้ต่อไปแล้ว ต้องไปจากที่นี่เท่านั้นหนูถึงจะ ดีได้นะ เวยเวย อย่าจากพ่อไปสิเวยเวย ในอดีตฉันมองข้ามความรัก ของพ่อแม่ไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของพวกท่านเลย หลังออกจากชีวิตลู่ฉือไป ฉันก็ละเลยพ่อที่แก่เฒ่าและโดดเดี่ยว กลายเป็นสนใจแต่ความรู้สึกตัวเองจึงเลือกไปต่างประเทศ เมื่อพ่อฉันต้องนอนโรงพยาบาลอย่างโดดเดี่ยวท่านจะโกรธเกลียดฉันหรือเปล่า ยังรู้จักกลับมาอีกเหรอเงินหมดก็เลยคิดถึงบ้านละสิ พ่อ ทำไมบ้าคลั่งมา2-3 วันแม้แต่พ่อตัวเองยังจำไม่ได้เลยเหรอพ่อค่ะ พ่อหนูกลับมาแล้วค่ะ
เป็นอะไรไปไปถูกคนข้างนอกรังแกมาเหรอ
เปล่าค่ะ หนูคิดถึงพ่อ
คิดถึงแต่ทำไมไม่รีบกลับมาบอกพ่อสิเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องนอนโรงพยาบาลไม่สบายตรงไหน
พ่อคะหนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ พ่อคะหนูได้ยินมามีผู้ชายสองคนพาพี่ไปส่งโรงพยาบาล ว่าไงนะ
ผู้ชายสองคนนั้น
เอาพี่ไปทิ้งไว้แล้วก็หนีหายไป อีกทั้งโทรศัพท์กระเป๋าเงินของพี่หายไปด้วย พี่เลยไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ผู้ชายสองคนเหรอ
ชาติที่แล้วไม่เคยสังเกตว่าทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับพ่อมักมีหลินเวี่ยเข้ามายุยงเสมอ มู่ซือเวย
ลูกไปทำอะไรมากันแน่
พ่อคิดมากไปถึงไหนแล้วคะ ผู้ชายสองคนนั้นผ่านมาพอดีช่วยหนูพาไปส่งโรงพยาบาล
เออจริงเหรอ แต่มันเพ่อลูกออกไปซุกซนนั่นแหละถึงได้เกิดอันตรายขนาดนี้
หนูผิดไปแล้วค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ออกไปจากบ้านให้ทุกคนเป็นห่วงแบบนี้อีก
ถือว่าลูกรู้จักคิด ทีนี้รู้แล้วสินะว่าบ้านคือที่ที่ดีที่สุด
แน่นอนค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ดีกับหนูที่สุดแล้ว จริงสิ พี่คะ พี่บอกคุณพ่อว่าพี่ต้องการถอนหมั้นพี่ฉือไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ยว่าไงนะ นี่อะไรกันน่ะลูกต้องแต่งงานกับลู่ฉือให้ได้ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้มั่นแล้วกลับมาเปลี่ยนใจกันแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นลูกจะไร้สาระอะไรขึ้นมาอีก
คุณพ่ออย่าโกรธเดี๋ยวความดันขึ้นนะคะ พ่อคะ พ่อใจเย็นๆก่อนนะคะ หนูคิดดีแล้ว ถึงตัดสินใจบอกพ่อกับแม่ การแต่งงานเป็นเรื่องทั้งชีวิต หนูกับลู่ฉือเราไม่เหมาะสมกันจริง
แล้วลูกรู้ได้ไงว่าไม่เหมาะสมอ่ะลูกก็โตมาด้วยกันไม่มีใครรู้จักลูกดีกว่าเขาอีกงั้นเหรอ
ๆ หนู
เอาละเรื่องแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล็ก อย่ามาเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยช่วงนี้พักผ่อนอยู่บ้านให้ร่างกายแข็งแรงก่อน
จะถอนหมั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดจริงๆด้วย ค่ะพ่อ ฉันกับลู่ฉือถูกมั่นหมายตั้งแต่เล็ก ถ้าไม่มีเหตุผลที่พอเกรงว่าคงพูดให้พ่อยอมไม่ได้แน่ ทางลู่ฉือเองก็คงไม่ยอมง่ายๆเหมือนกัน ต้องหาเหตุผลพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธให้ได้ก่อน มู่ซือเวยออกตัวว่าจะถอนหมั้นทำไมทุกคนยังคงโน้มน้าวหล่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมนิสัยมู่ซือเวยได้เปลี่ยนไป2-3 วันนี้เหมือนหล่อนเป็นคนละคน หล่อนอยากแต่งงานกับลู่ฉือนานมากแล้วทำไมจู่ๆถึงอยากยกเลิก หรือว่าหล่อนจะมีแผนอะไร เวี่ยเวี่ยทำไมเป็นห่วงแต่พี่ล่ะ เธอเองก็มีเรื่องอยากบอกพ่อเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พี่พูดถึงอะไร ฉันมีอะไรบอกที่ไหน เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะไม่บอกได้ยังไง พวกเราจะช่วยกันหาวิธีช่วยเธอนะ เวี่ยเวี่ย เธอขับรถชนคนไม่ใช่เหรอ?